สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ว่าเราปฏิบัติธรรมไปเมื่อมีสมาธิแล้ว ทำไมเราจึงสามารถรู้จิตรู้ใจ หรือกระทั่งรู้สภาวะธรรมของผู้อื่นได้ แปลว่าเรามีเจโตปริยญาณใช่หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า อย่าเพิ่งไปรีบสรุป บางทีแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่ภาวะเหตุปัจจัยที่สามารถนำไปสู่เจโตปริยญาณเนี้ยได้ แต่ยังไม่ได้สำเร็จเป็นเจโตปริยญาณ ยังเป็นแต่เพียงแค่สภาวะเหตุปัจจัยเท่านั้น แต่ เราสังเกตหรือไม่ว่าอำนาจสมาธิที่นำพาเราออกไปรับรู้เรื่องราวต่างๆ นี่มันกำลังให้ค่าและให้อำนาจให้พลังกับการส่งจิตออกนอก ทำไมเรายังไม่เท่าทันมัน ถ้าเรายังสนใจกับกับสิ่งวิเศษเหล่านี้ มันก็ยิ่งนำพาเราให้ออกจากกรรมฐาน นำพาเราให้ออกจากการรู้เห็นรูปนามที่เป็นไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เรากำลังไปอยู่กับรูปนามที่ มันกำลังดำเนินไปสู่ความ เข้มข้นและน่าสนใจมาก จึงน่าสนใจจนทำให้เราไม่เห็นการเกิดดับของมัน ดังนั้นถ้าเราหลงไปติดบ่วงเหล่านี้ เราก็จะมาได้แค่เป็นผู้วิเศษ แต่กิเลสก็ยังละไม่ได้ มันก็จะเป็นที่น่าเสียดายกับการฝึกปฏิบัติกรรมฐานของเรา มันไม่ใช่เพียงแต่เรามีหรอก เราอย่าเพิ่งไปหลงตัวเอง มี อีกมากมายหลายคนเขาก็เป็นภาวะพวกนี้ แต่ถ้าเกิดมีบุญญาบารมีมาทางปัญญามาก ก็จะเท่าทันกลลวงของกิเลส บางทีสิ่งที่กิเลสหลอกล่อเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่ไม่พึงพอใจหรอก มันเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจทั้งนั้น ทำให้เราออกนอกเส้นทาง ด้วยความลุ่มหลงในสิ่งที่วิเศษ และก็จะสำคัญตนขึ้นมาว่าตนนั้นมีสภาวะที่วิเศษมากกว่าใคร นี่แหละมันจะทำให้เป็นอาหารของอัตตา ทำให้เรารู้สึกความมีตัวตนของเรามันยิ่งยิ่งขึ้นไป และบางครั้งเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกให้เราอย่าเพิ่งไปสนใจสิ่งเหล่านี้ บางคนถึงกับปรามาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยซ้ำว่า ก็เพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่มีเหมือนอย่างเรา ซึ่งก็เป็นกันโดยมาก แต่จริงๆแล้ว บาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้วทั้งนั้น ท่านก็ไม่สนใจ และใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์กรรมฐาน เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ของสภาพสภาพธรรมพวกนี้ เพราะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นแต่เพียงสภาพธรรมหนึ่ง ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่มองเห็นได้ยาก ถ้าไม่มีสติสมาธิเพียงพอ ก็จะไหลไปสู่ความน่าลุ่มหลงของสภาพสภาวะธรรมเหล่านี้ เสด็จพ่อองค์เพชรจึงบอกให้พวกเราระวังสิ่งเหล่านี้ไว้ให้มากๆ อย่าไปติดกับเราเวียนว่ายตายเกิดมาเพราะสนใจสิ่งพวกนี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว ต้องมีสติเท่าทัน ให้อย่าเพิ่งเป็นรีบเป็นผู้วิเศษ ให้รีบใช้เวลาเพื่อนำพาตัวเองให้เป็นผู้หมดกิเลสจะดีที่สุด จึงขอฝากธรรมะคำสอนของเสด็จพ่อไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ